นี่คือสภาพล่าสุดของโรงแต่งแร่ตะกั่วบริษัทตะกั่วคอนเซนเตรทประเทศไทยจำกัดซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลชะแลอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี สิบสี่ ปีที่แล้วโรงแต่งแร่แห่งนี้ซึ่งในขณะนั้นกำลังดำเนินงานอยู่ปล่อยให้เกิดการรั่วไหลของน้ำขุ่นข้นจากบ่อกักเก็บตะกอนหางแร่ลงสู่ลำห้วยคลิตี้จนทำให้น้ำในลำห้วยรวมไปถึงพื้นที่ใกล้เคียงที่ต่ำกว่าโรงแต่งแร่ลงมาเกิดการปนเปื้อนสารตะกั่วเป็นระยะทางกว่า ยี่สิบ กิโลเมตร ความบกพร่องดังกล่าวทำให้โรงแต่งแร่แห่งนี้ไม่สามารถดำเนินกิจการต่อได้กระทั่งปัจจุบันที่นี่จึงมีสภาพเป็นที่รกร้างอย่างที่เห็น กรมควบคุมมลพิษก็ออกมายืนยันแล้วนะครับว่าน้ำในลำห้วยคลิตี้แห่งนี้ชาวบ้านนั้นสามารถนำน้ำที่นี่ไปใช้ประโยชน์ได้แต่ชาวบ้านที่นี่พวกเขาก็ยังคงมีความวิตกกังวลถึงค่าการปนเปื้อนของสารตะกั่วในลำห้วยแห่งนี้ซึ่งพวกเขาก็ยังคงไม่มั่นใจถึงความปลอดภัยและคิดว่าน้ำในลำห้วยแห่งนี้ก็จะยังคงเป็นอันตรายสำหรับพวกเขาอยู่ครับ แม้จะยังไม่มั่นใจถึงความปลอดภัยแต่ชาวบ้านชุมชนคลิตี้ล่างหลายคนบอกว่าจำเป็นต้องใช้น้ำเพราะทางเลือกในการดำรงชีวิตของพวกเขามีไม่มากนักอีกทั้งห้วยคลิตี้ยังเป็นแหล่งน้ำที่อยู่ใกล้ชุมชนและหล่อเลี้ยงชาวบ้านมาช้านาน ความพยายามฟื้นฟูห้วยคลิตี้ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในช่วง สิบสี่ ปีที่ผ่านมาจากข้อมูลของกรมควบคุมมลพิษล่าสุดพบว่าคุณภาพน้ำในลำห้วยคลิตี้ดีขึ้นแต่ที่ยังน่าเป็นห่วงก็คือคุณภาพดินและตะกอนดินท้องน้ำซึ่งยังมีการปนเปื้อนเกินค่ามาตรฐาน
ตรงนี้ก็ถือว่า ธรรมชาติเริ่มกลับขึ้นมาดีขึ้นแล้วนะครับแต่ว่าถามว่าตะกอนดินนี้ปลอดภัยหรือไม่ก็ยังไม่ปลอดภัยฟื้นฟูธรรมชาติถูกตัดสินใจตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด โดยคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติเห็นชอบกับ สิ่งที่ทางผู้เชี่ยวชาญผู้ทรงคุณวุฒิเสนอนะครับบอกว่าควรจะมีการฟื้นฟูโดยธรรมชาติเพราะถ้าเราไปทำอะไรขึ้นมาสักครั้งหนึ่งเนี่ยตะกั่วก็จะสูงขึ้นทันทีเลยก็ยังยืนยันว่าการฟื้นฟูธรรมชาติน่าจะเป็นเส้นทางการแก้ไขปัญหาห้วยคลิตี้ที่ถูกต้องนะครับ
มติที่ลงความเห็นว่าควรปล่อยให้ห้วยคลิตี้ฟื้นฟูเองตามธรรมชาตินั้นชาวบ้านในพื้นที่กลับไม่เห็นด้วยซึ่งชาวบ้านบอกว่าอยากให้มีการเข้ามาฟื้นฟูและทำอะไรให้มากกว่านี้
นั่นเรามองมันเป็นข้ออ้างนะสำหรับผมนะคือชุมชนอยู่ที่เนี่ยเราจะขุดหรือไม่ขุดมันฟุ้งอยู่แล้วคือฝนตกแต่ละปีมันไหลมันฟุ้งมาทุกปีไอ้การฟุ้งมันมันหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้ว ผมอยากดันให้มีการดูดตะกอนออกไปฝังกลบนะถ้าปล่อยให้ธรรมชาติบำบัดเนี่ยนี่สิบสี่ปีแล้วฟุ้งทุกปีอ่ะและจะฟุ้งต่อไปอีกสักกี่ปีอ่ะ
เหตุผลที่ขัดแย้งกันระหว่างชาวบ้านกับภาครัฐยังคงเป็นปัญหาที่ยืดเยื้อกันมานานจนถึงทุกวันนี้ทางออกเรื่องนี้จะเป็นไปในทิศทางไหนคงต้องติดตามกันต่อไปในอนาคต สถาพรด่านขุนทดสำนักข่าวสิ่งแวดล้อม GreenNews ที วี รายงาน